สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายการทำงานของเจ้าเบรกสาลี่นะฮะ อ่า ตัวนี้คือปั๊มลมนะครับ ตัวนี้คือเซ็นเซอร์ตัดแรงดันลมนะฮะ คือ เป็นตัวตัดระบบไฟฟ้านะฮะ ตัดระบบปั๊มลมตัวนี้นะฮะอ่าพอลมเกินปุ๊บมันก็จะตัดนะฮะ ตัดการทำงานไป ของปั๊มลมตัวนี้ และคือนี่คือชุดควบคุมนะฮะ อ่า อันนี้คือตัวไล่ลมเร็วนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็คือ กระบอกเบรกนะฮะนะครับ นี่คือกระบอกปั๊มเบรกนะฮะ แต่ตัวนี้ผมจำลองให้ดูนะครับ ว่าเป็นกระบอกเบรกนะฮะ ผมใช้แบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์นะครับ เป็นตัว ตัวทำให้ปั๊มลมทำงานนะอ่าตัวนี้คือสวิตช์ เปิดปั๊มลมนะฮะอ่าครับ เราเปิดปั๊มลมปุ๊บเนี่ยปั๊มลมก็จะปั๊มครับ พอปั๊มเสร็จจนประมาณนี้ครับอ่าขณะนี้ปุ๊บเห็นไหมฮะ ปั๊มลมก็จะตัดการทำงานนะฮะอ่า คือถ้าถึงประมาณอยู่หกบาร์ปุ๊บปั๊มลมก็จะตัดการทำงานนะฮะ คือการตัดทำงานก็จะมาจากเจ้าตัวนี้นะฮะพอถึงหกบาร์ปุ๊บเจ้า limit ตัวนี้ก็จะตัดการทำงานของปั๊มลมนะ อ่าแล้วคราวนี้เราจะสมมติตัวนี้เป็น เป็นไฟเบรกนะฮะอ่าสมมติว่าเราจะเบรกนะครับอ่าสมมติเราแตะเบรกปุ๊บเห็นไหม อ่าปั๊บเห็นไหม อ่านี่ครับ เจ้า solenoid ก็จะทำงานนะฮะปั๊มลมก็จะทำงานด้วยนะฮะตอนที่เราแตะเบรกปุ๊บเนี่ยฮะแตะเบรกปุ๊บ อ่าพอปั๊มลมก็จะทำงานพออ่าเห็นไหมครับ อ่าอ่านี่ก็ดูนะครับ ดูแกนนะครับพอเราแตะเบรกปุ๊บเห็นไหมแกนจะค่อยออก แต่ตอนกดเข้าครับ เห็นไหมมันจะเข้าเร็วนะฮะคือตัวนี้เป็นตัว flow นะฮะ flow ลมให้เร็วขึ้นนะครับ ถ้าไม่มีตัวนี้ปุ๊บตอนเราปลดเบรกตอนเราปลดเบรกปุ๊บอ่ะมันจะมีการหน่วงนะฮะคือลมระบายไม่ทันการออกตัวก็จะหน่วงขึ้นนะฮะอ่าเนี่ยเขาก็ดูนะฮะเบรกปั๊บอ่าพอเบรกเสร็จปุ๊บปล่อยเบรกอ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวไล่ลมเร็วนะฮะ อ่า นี่แหละครับระบบการทำงานนะฮะตัวนี้ก็คือตัวปรับความ smooth อยากได้เบรกช้าเบรกเร็วก็ปรับตัวนี้ได้เลย ตัวนี้เป็นตัวปรับแรงดันนะฮะอ่านี่นะครับมาดูแล้วครับเราพอเราเบรกปั๊บ อ่าพอเบรก อ่าปั๊มปั๊มลมก็จะทำงานไปด้วยนะฮะพอเราปล่อยเบรกอ่าเห็นไหมครับอ่า อ่าพอเราเหยียบเบรกปุ๊บเห็นไหม ปล่อยเบรกอ่าเห็นไหมครับอ่านี่นะครับระบบการทำงานของเจ้าเบรกสาลี่ เหยียบเบรกนะครับอ่าปั๊มก็จะทำงาน อ่าพอปล่อยเบรกเห็นไหมฮะอ่านี่แหละครับระบบการทำงานของเจ้าเบรกสาลี่